โค้ยบักตู้ สิ่งเสดิร์ด Official
ตัวนี้นี่เป็นเป็นถ้วยรางวัลนะครับ
อ๋อ
เป็น
เป็น
อันนี้
เป็นถ้วย
ถ้วยรางวัล
คือถ้วย
รางวัล
ถ้วยรางวัลครับ
รางวัล
ตัวนี้เป็นถ้วยรางวัลซึ่งเอ่อหน่วยงานของราชการเพิ่นจัดงานงานกีฬาเนาะ
ถ้วยรางวัลเนี่ย
ครับ
แข่งขันวิ่งมินิมาราธอนประมาณนี้เพิ่นก็สร้างตัวนี้เข้าไป
ครับ
เพิ่นก็สร้างตัวนี้
ครับสร้างตัวนี้
อ๋อ
สร้างตัวนี้เข้ามาหากลุ่ม
อ่าเฮาก็
สร้างตัวนี้เข้ามาหากลุ่มแล้ววันนี้ก็ทางกลุ่มนี้ก็เอ็ดออกไปคือนะครับเพิ่นสร้างออกมาเป็นยี่สิบสามสิบตัวที่แล้วเขาก็จัดครับ
จำหน่าย ครับครับ โอ้ครับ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 
แล้วตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นโล
อันนี้ก็จำหน่ายเหมือนกันเหรอครับเนี่ยอ๋อเป็นโล่
ครับ ตัวนี้คือเป็นโลรางวัลคือคือกันนะครับ
เป็นโล่เนาะโล่รางวัล
อันนี้ส่วนมากแล้วมันเป็นทางกระทรวงวัฒนธรรม
อ๋
อืม
ของจังหวัดเพิ่นสั่งมาซึ่งเพิ่นเอาไปเป็นรางวัลเพื่อครับเอ่องานประกวดแห่เทียนเข้าพรรษาเฮ้ออย่างก็แล้วแต่นะเพิ่น
อ ครับครับครับ เป็นเป็นงานฝีมือสุดยอดเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็เอาไว้ติด
ครับติดติด
ใช่ไหมครับชื่อ
อ่า
ติด
งานครับ
ครับติดเถอะ
ก็จะเป็นส่วนมากแล้วก็จะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์เราใช่ไหมครับ
อ๋อ
ครับ
ที่เอาไปใช้
แม่นมีท่านได้ออกไปไปไปนอกจังหวัดเดี๋ยวนี้อยู่อยู่ภายในจังหวัด
อ๋อ ครับ อยู่ในหน่วยราชการของจังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋อจังหวัดกาฬสินธุ์
หน่วยงานของ
ครับครับ
กระทรวงวัฒนธรรมหน่วยงานของพัฒนาชุมชน
ครับ
ประมาณนี้
โดยปกตินะครับบัดที่นี่สมมุติว่านักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวมาหยังนี่เพิ่นอยากซื้อหยังนี่ไปเป็นซื้อได้อยู่ไสครับนี่
ครับไปซื้อนี่ มันมีมีศูนย์ศูนย์เรียนรู้อยู่ครับ
อ๋อมีศูนย์เรียนรู้
มีศูนย์เรียนรู้อยู่อยู่ภายในหมู่บ้านภายในภายในภายในหมู่บ้านครับ มีศูนย์เรียนรู้อยู่
ของตำบลเรานี่ใช่ไหม
อยู่อยู่ ของตำบลเรานี่บ่ครับ
ครับครับอยู่ตำบล
อยู่อยู่หม้องใดครับอยู่ไสครับ
อยู่บ้านผู้ใหญ่ครับ
อ๋ออยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
แล้วแล้วอย่างนี้อย่างโคมไฟนี่ถือเป็นสินค้าไหมครับเนี่ย
เป็นสินค้าครับ
อ๋อมีจำหน่ายเหมือนกันมันบอกครับ
อ๋อ
แต่ส่วนมากแล้วสำหรับโคมไฟนี่ถ้าเป็นรุ่นนี้นี่ยังยังมีท่านในเอสพอนะมันแต่แต่ว่าส่วนทางนี้นี่คือ
ส่ำนี้ขนาดนี้เนาะ
ทั่วไปแล้วนะครับ
ครับครับ
แบบนี้ยังไม่มีจำหน่าย
แบบนี้ยังไม่ได้จำได้เพราะว่า
มีแค่โชว์
ถ้าอยากได้นี่จะจะ
มันมันโชว์นะครับเพราะว่ามันเอ็ด
จะต้องสั่งเนาะ
มันเอ็ดยากนะครับ
มันละเอียดเนาะครับเนาะ
เอ็ดยากใช้เวลาหลาย
อ๋อถ้าขายมันก็ต้องแพงเนาะ
ถ้ามีขายนี่ก็คือโคมไฟแบบนี้
ครับ
เออตัวนั้นครับครับ
นี่ครับ
โอ้ครับ
แล้วก็มันอ้อมาอยู่ในรูปแบบของนี่ครับเป็นเป็นมาลัยกัดหน้าอก
ส่วน
โอ้มาลัยกัดนี่นี่นี่
โล่รางวัลที่หมู่บ้านหรือว่าชุมชนเราได้รับนี่อย่างนี้นี่เป็นโล่รางวัลอะไรครับ
นี่มาลัยกัด
เป็นโลรางวัลเป็นเกียรติยศนะครับ ซึ่ง
จากที่ไหนบ้างครับ
ตัวตัวนี้นี่
อืม
ซึ่งเป็นการประกวดหมู่บ้านซึ่งเป็นรางวัลของอ่าตำบลเข้มแข็งนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลของศูนย์เรียนรู้ดีเด่นนะครับ
อ๋อ
เป็นศูนย์เรียนรู้ดีเด่น แล้วก็เป็น
โอ้ตัวนี้นี่ละเอียดคักเนาะ
เป็น
สุดยอดเลย
เป็นเป็นของพัฒนาชุมชนบ้างเป็นของมหาลัยเกษตรบ้างนะครับ
ละเอียดมาก
ที่เพิ่นเอามา
อันนี้ก็คือรางวัลที่หมู่บ้านเราได้รับ
อ่าครับ ครับ
ครับตำบลเราได้รับ
ทั้ง ตำบลได้รับแล้วก็ทั้งทั้งกลุ่มได้รับ
ในเรื่องเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ
พวงมาลัยไม้ไผ่
ครับมาลัยไม้ไผ่
โอ้
เพราะว่าเอ่อมาลัยไม้ไผ่เนี่ยมันเป็นที่หูจักโดยโดยกว้างแล้วครับ เดี๋ยวนี้ออกไปสู่โลกกว้างแล้ว
ครับผม
ทีนี้หน่วยงานของภาครัฐ หรือว่าของเอกชนเนี่ยเพิ่นให้ความสำคัญเนื่องจากว่ามาลัยไม้ไผ่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับศาสนาเนาะเอ็ดมา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในหัวออกพรรษามันเกี่ยวข้องครับทีนี้
ครับ ก็เป็นการอนุรักษ์
ทีนี้มันก็
แล้ว แล้วอย่างบุญพวงมาลัยไม้ไผ่เนี่ยมีที่เดียวในโลกจริงไหมครับ
ครับมีที่เดียวในโลก
จริง ๆใช่ไหมครับ
จริงๆไม่มี
ที่อื่นไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
การันตีได้
อ่าครับ
แล้ว มาลัยไม้ไผ่นี่มันได้อยู่ทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทีนี้ผมผู้รังสรรค์ชิ้นงานที่นี้ขึ้นมานะครับ ผมก็เลย
อันนี้ท่านก็มีส่วน
ครับ อันนี้คือชิ้นงานชิ้นงานผมคนเดียวเอสนะครับ
ในการทำ โอ้ นี่คน
คือผมรังสรรค์แบบว่า
ครับ
เอ่อมาลัยไม้ไผ่นี่มันได้อยู่ทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์ทีนี้จังหวัดกาฬสินธุ์นี่มีอะไรเป็นเอกลักษณ์ ได้หมดเลยเป็นอัตลักษณ์
อ่
ครับ
คือโปงล่าง
า
โอ
นะครับโปงล่าง
้
ผมก็ซื้อโปงล่างเข้าไปนะครับ
โครงล่าง
แสดงว่า
ซึ่งมันจะเป็นชุดของของ
ออกออกแบบเอาเองเลยแมันบ่ครับเนี่ย
ครับซึ่งมันจะเป็นชุดดนตรีพื้นเมือง แล้ววันนี้จังหวัดกาฬสินธุ์เท่านี้
จะเป็นดนตรีพื้นเมืองเป็นกลอง
เออใช่ว่าจะทำได้ทุกอำเภอแล้วก็ทุกหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเสื้ออัตลักษณ์ของเทศบาลตำบลกุดหว้าเข้าไปคือตะไลล้าน
มี โอ้ไหนไหน
นี่ครับ
เออ
ครับตะไลล้าน
กลมๆนี่ครับเนี่ย
เป็นวงเป็น
โอ้ วงกลม
ครับครับ
วงเหมือน
เนี่ยคือบั้งไฟตะไลล้านนะครับที่เดียวในโลกเหมือนกัน
ตะไลล้าน ครับครับ ครับที่เดียวในโลกนะครับ
ครับ
สุดยอดเลย
ทีนี้
ตอนนี้ยี่สิบล้านแล้วนะครับ
อะไรยี่สิบล้าน
ทีนี้ ทีนี้นะครับ ถ้าชิ้นงานชิ้นนี้ไปสมมติว่ามันตกไปอยู่จังหวัดเลยก็ตามของประเทศไทยนะถ้าคนถ้าคนรอบรู้กับเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่พื้นถิ่นนี่เขาจะรู้ทันทีว่างานนี้มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
รู้ทันที เออ ครับ
แล้วตามมาจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วมองเลอมันได้มาอะไรไม่ไผ่ตามมาที่ตะไลลาดเยอะเลยครับเอ่อตัวนี้คือผมเซอร์
บอกไป อ๋อนี่ที่คือที่ไปที่มานะครับของ
ครับที่ไปที่มา
ที่ไปที่มา
ชิ้นงาน
ของชิ้นงานนี้
ที่สุดยอดมากเลย
นอกจากนอกจากเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เอกลักษณ์ของอา
พูดว่า
เทศบาล
เทศบาลกุดว่าแล้วมีมีอะไรที่เกี่ยวกับกาฬสินธุ์ที่พิเศษจากนี้ไหมในเนี้ย
ครับผม
พิเศษจากนี้ ก็คิดว่าจะทำอยู่นะอาจจะเป็นไดโนเสาร์หรืออะไรประมาณนี้เข้าไปในในอนาคตคิดว่าจะทำ
ครับ อืมครับ
อ่าก็
ไดโนเสาร์
เอ่ออนาคตคิดว่าจะทำครับ
มีเครื่องดนตรีเนาะทางด้านนี้ก็มี
มีเครื่องดนตรี
มี
มีโหวดพิณแคนมีซ้อมี
พิณมีโหวดมีซอมีโอ้หลายอย่าง
มีไห ครบนะครับ
ดนตรีพื้นเมือง
แล้วตอนนี้ท่านได้ถ่ายทอดวิชาเนี่ย ให้ให้กับลูกหลานได้บ้างหรือเปล่าตัวเนี้ยครับ
ครับ ลูกลูกลูกหลานนี่เมื่อซึมซับเอาอยู่ตลอดนะครับ ประเพณีบุญพวงมาลัยทั้งสองครั้งนี่
ครับ
ก็คืออ่าทางโรงเรียนเนี่ยเขานำเอาเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนรู้
อ๋
อ๋อครับ
ฝึกทำในการวิธีเหลาไม้พับไม้ผ้าไม้แล้วก็ประกบอืมที่ว่าให้มันเป็นมาลัยไม้ไผ่ครับ
อ อ๋อ
อันนี้คือลูกหลานได้ซึมซับ
มันมันเป็นงานละเอียดมากเลยเนาะครับละเอียดแล้วก็ต้องใจเย็น
งานละเอียด ครับ
ต้อง
ใช้เวลากี่วันกี่ปีครับถึงจะได้ชิ้นนี้ออกมาครับท่าน
ชิ้นนี้ถ้าถ้าเฮาทุ่มเทจริง ๆ แล้วมันก็จะอยู่ประมาณบางเดือนหรือว่าสองเดือนอาจจะ
โอ
โอ
แล้ว
้
้สุดยอดเลย
แต่ว่าถ้าเฮา
คือคือเดือนสองเดือนนี่คือใช้เวลาแบบทั้งวันที่เราใช้เลยใช่ไหม
ประมาณนั้นแต่ว่าเขาจะเฮ็ดต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เพราะว่ามันเครียด
อ่า ครับอ๋อ
อ่ามันมัน
เออ
ต้อง
เหนื่อย
เครียด
รีแลกซ์ออกต้องระบะ
ก็ต้องหยุด
แม้นต้องมีการพักผ่อนมีหยัง
นั่นต้อง พักผ่อนครับ
อ่า
พักผ่อน
แล้วคือที่ท่านทำเนี่ยใช้เวลากี่กี่เดือนครับ
ตัวนี้เป็นปี
อ่า เป็นปี
หนึ่งปีเนาะ
ครับ
กว่าจะได้แบบนี้
เพราะว่ามันคล้ายๆกับว่าเป็นงาน
ปีก็คุ้ม
ทำไปเรื่อย
อดิเรก ครับเป็นงานอดิเรกทำไปเรื่อยๆ
อ่าปีก็คุ้มครับ
แล้วเราก็ก็ประกอบประกอบเข้าไปเป็นรูปร่างขึ้นมา
อ๋อค่อยๆทำเป็น
ๆแล้วชิ้นนี้นี่ได้รางวัลไหนมาครับพ่อ
ชิ้นนี้
ได้รางวัลอะไรมา
คือคือไม่ได้ส่งประกวดนะครับ
โอ้
แต่เอามาโชว์
ชิ้นที่ส่งประกวดของจังหวัดนี่รู้สึกว่าได้รับโหลนั่นคือมันเป็นชิ้นชิ้นเล็กลงไปกว่านี้ มันได้เอ่อรับโหลจากผู้ว่าราชราชการจังหวัด
อืม
นายภุชงค์โพธิกุลใสนะครับสูงครับผมจำได้
อ๋อ ครับครับครับ
อันนี้ไม่ได้ประกวดนะครับ
ภุชงค์โพธิกุลใสไม่ได้ประกวดเป็นชื่อ
ไม่ประกวดแต่ว่า แต่ผมผมดูแล้วผมว่าคุณค่าของมันเนี่ยโอ้สุด
ได้รับโหล
ใช่
ยอดมากเลยนี่
ครับ
มีมีใครมาให้ราคาอะไรไหมครับเนี่ยครับ
ประเมินค่าได้ยาก
ผมถาม
เขาเขาเคยเฮืออยู่ครับ แต่ว่ามีขาย
ครับ ให้ให้เท่าไหร่ครับ
เขาเขาให้เกือบหมื่น
โอ
อ๋อ
้เกือบหมื่น
ครับ แต่ว่ามีขาย
อ๋อโอ้ยน้อยไปไม่ต้องขายครับ
ครับเกือบเกือบหมื่นนี่ผมว่าถือว่าน้อยไปนะ
นั่นล่ะเพราะ
น้อยไป
ครับเนี่ย
ว่า
ไม่ต้องขายไม่ต้องขาย
เพราะว่ามันเป็นมันได้คุณค่าต่อจิตใจเนาะ
ชิ้นเดียวในโลกครับ
เออ
อ่าชิ้น
มัน
ชิ้นเดียว
เดียวใน
มันมี
ในโลก
โลก
คุณค่าต่อจิตใจ
ครับใช่
คือแบบว่า
มันมีคุณค่าต่อจิตใจมากกว่าเงินเนาะพ่อเนาะ
ฮะ ใช่เพราะว่ามันสามารถเอ็ดให้คนได้รอยยิ้มได้
ครับ
ครับ
เมื่อไม่เห็นแล้วก็ประทับใจแล้วก็เกิดรอยยิ้ม
ครับ มันมันมันมีความสุข
อย่างผมเห็นผมก็ภูมิใจกับพ่อเด้ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะเพราะว่าเมื่อเกิดความภูมิใจมันก็เกิดรอยยิ้ม
เออ
เมื่อเกิดรอยยิ้มมันก็ได้ความสุขเนาะคนเฮาอะ
แม่นครับผลงานเฮา
เราก็นำเอา
ใช่
ภาคภูมิใจ
สิ่งเนี้ย ไว้ให้ลูกให้หลานเราได้ชื่นชมต่อไปในอนาคตร้อยปีพันปีไปเลยครับพ่อ
ครับผม ครับผม ครับ
ครับอ่าก็
ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อมากๆ
ขอบคุณคุณพ่อสงวนเนาะ
ที่ให้รายละเอียดอย่างมาก
ครับผม
สงวนแย้มใส
คุณพ่อสงวนแย้มใส
ครับผมสงวนแย้มใส
แย้มใสบ้านคุณว่าเรานะครับซึ่งเป็นผู้มีฝีมือ
คุณพ่อนี่คือทำหน้าที่อะไรครับครับในหมู่บ้าน ปัจจุบันเนี้ย
ปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้คือทำหน้าที่รองรองประธานกลุ่มอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมมาลัยไม้ไผ่
อ๋อเป็นกลุ่ม
รองประธานกลุ่ม
แล้วก็
อนุรักษ์
อนุรักษ์
ครับผมแล้วก็
ศิลปะหัตถกรรม
ลายตำแหน่งนะครับ ถือโมกลายเบอร์หัวหน้าคุ้มก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็เพิ่งเลือกตั้งมามาดๆก็คือคณะกรรมการชุมชนภายในหมู่บ้านและภายในเขตเทศบาลแต่ละชุมชน
อืม ครับ อ๋อกรรมการชุมชน ครับผม
ถือว่าก็เป็นผู้นำในชุมชนอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ ครับเป็นผู้นำในชุมชน
เป็นเป็น
ที่ถ่ายทอดประเพณีนี้
ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ
สู่ลูกสู่หลานเรา
ครับผม
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สุดยอดมากเลยนะครับ
เป็นผู้สืบสานสืบสานอ่า
ต้องต้องอนุรักษ์เอาไว้
ขนบธรรมเนียม
สืบสาน
ให้
ประเพณีอนุรักษ์
ให้อยู่นานๆ
ครับ
<laughs> แล้วก็
เคยอยู่คูพื้นที่นั่น
สานต่อให้ให้ให้ลูกหลานไปด้วย
ครับผม
ให้ลูกหลานเขาทำเป็นด้วยครับ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณคุณคุณพ่อสงวนครับขอบคุณมากครับวัน
ครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก ๆครับคุณพ่อ
นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คร
ครับผมขอบคุ
ครับ
ับผมครับผมสวัสดีครับ
ณมากๆ
โคยบักตู สิ่งเสดิร์ด Official.